หนาวจับหัวใจ เมื่อพ่อไม่อยู่ แสงส่องก็ดู จะดับลงไป มืดมนทุกทาง ไม่เหลือพลังแห่งใจ จะเดินทางใด ต่อจากนี้
เสียงหนึ่งก็พลัน ดังขึ้นในใจ พ่อเหนื่อยเพื่อใคร ตลอดชีวิต พ่ออยากให้ใคร ยืนได้ด้วยแรงที่มี เราควรรวมกันเป็นหนึ่งใจ หยัดยืนขึ้นมาเดินหน้าไป ให้พ่อเห็นว่าเรายังเข้มแข็งมีแรงใจ ให้พ่อรู้ว่าเรายังเดินไป เดินตามความรักจากฟากฟ้าแม้น้ำตาจะยังไหล ไม่ยอมท้อใจ ให้สมเป็นลูกพ่อ
เหนื่อยเท่าไร ไม่ท้อไม่บ่น พ่อ อดและทน มา70 ปี หวังอยู่ทุกวัน ให้ลูกรักกันกว่านี้ เราควรรวมกันเป็นหนึ่งใจ เป็นลูกที่ดีจากนี้ไป
ให้พ่อเห็นว่าเรายังเข้มแข็งมีแรงใจ ให้พ่อรู้ว่าเรายังเดินไป เดินตามความรักจากฟากฟ้าแม้น้ำตาจะยังไหล แต่ไม่ยอมท้อใจ ให้สมเป็นลูกพ่อ
ทุกรอยที่พ่อได้ก้าวนำ ทุกคำที่พ่อทิ้งไว้ให้ ทุกเรื่องราวจดจำไว้กลางใจ ไม่ว่านานเพียงใด จะยังทำ ให้พ่อเห็นว่าเรายังเข้มแข็งมีแรงใจ ให้พ่อรู้ว่าเรายังเดินไป เดินตามความรักในรอยเท้าให้มือเราจับกันไว้ ทุกแรงแห่งใจ ให้สมเป็นลูกพ่อ ทุกลม หายใจ ว่าพ่ออยู่กับเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้คนเยอะมากๆ เราสวัสดีกันไหม
ใช่ ครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ค่ะ
ครับ
สวัส่ดีชาวบางเสร่ทุกท่าน
ะ
ใช่ค่
เลยนะ
ค่ะ
ะ
ครับ ผมต้นธนสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ
เอมสาธิดาค่ะ
สวัสดีค่ะเนสนะคะ นิสาชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนนทนนท์ครับ
อ่ะ
ฮะ
วันนี้เรามาตอนนี้เรายืนครบกวนกันแล้วนะคะ
อีกสอง อีกสองสาวกับหนึ่งหนุ่มอีก
ค่ะ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วค่ะ
ค่ะครบแล้ว
วันนี้เรามีอีกหนึ่งเพลงมาฝากทุกคนกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช
ครับ
่
เดี๋ยวนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงต้องขอสลับที่กันนิดนึง
มีการแบบ สวนสนามแป๊บหนึ่งนะคะ
เปลี่ยน blocking เล็กน้อย
คือ
นิดนึงนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะ โอเค
โอเคนะคะ
โอเค
โอเค
ลงตัวแล้ว
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเพลงต่อไปที่พวกเราจะนำมาร้องนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ความหมายดีมากๆ แล้วก็ทำให้ชวนคิดถึงพระองค์ท่าน ว่าสิ่งดีๆที่พระองค์ท่านได้ทำไว้เนี่ยเยอะเหลือเกินจริง ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้คนไทยทั้งหมดจะทำได้ก็คือระลึกถึงพระองค์ท่าน แล้วก็นำความดีที่พระองค์ท่านได้สอนนั้น ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวลองฟังผ่านบทเพลงนี้ดูกับเพลงด้วยรักของพ่อค่ะ
จะมีไหมใคร ที่เป็นได้ทุกอย่าง คอยปกป้องไม่ห่างและไม่มีทางจากไกล ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหา ก็พร้อมจะพาเราเดินฝ่าไป คนที่หายใจ เป็นเราอยู่ทุกนาที
จะมีไหมคน ที่ทำด้วยหัวใจ ไม่ว่าแลกอะไรแค่ขอให้เราได้ดี คนที่คอยฉุดเมื่อเราไม่ไหวให้ลุกขึ้นไปและลองอีกที คนคนนั้นมีตัวตนและอยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา
รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้ โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างไกล ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ นานเท่านาน พ่อพูดด้วยการทำ คำว่ารักทุกคำให้รู้ให้ดูกับตา
เพราะพ่อยื่นมือประคองเอาไว้ไม่ว่าเมื่อไรที่ใจอ่อนล้าเราจะพบว่ามีคนที่อยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา
รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้ โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างไกล ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ ชีวิตคนนี้ โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่บั่นทอนก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ แม้ที่เมื่อยังท้อ ก็ยังมีกำลังใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ทุกกิจครับขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินจาก True Fantasia และ I Am ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
และขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับผู้ประกาศจากครอบครัวข่าวสามครับคุณสาธิตกรีกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตแนะนำศิลปินจาก I Am ก่อนนะครับ ซึ่งหลายท่านก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าหลายคนก็เป็นแฟนของ The Voice นะครับขออนุญาตเชิญทางด้านซ้ายมือก่อนเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมณเดชน์กิมิยะนะครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วนนท์ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนนทนนท์ครับ
สวัสดีครับนนท์ครับ ขอเป็นศิลปินจาก I Am ก่อนครับ I Am ครับครับผม
ที่เหลือเป็น True Fantasia
วันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
I Am คือมาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
I Am
I am alone
I am alone.
ถ้าเขามาหลายคนก็ต้องเป็น JR
ใช่ค่ะ
อ๋อครับยินดีกับนนท์ด้วย
ครับผม
นอกนั้นเป็น True Fantasia ทั้งนั้นเลย
ใช่
ครับผมอ่ะจาก True Fantasia มีใครบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมต้นธนสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอมสาธิดานะคะ จาก AF11 ค่ะ
สวัสดีครับเอมครับ
สวัสดีค่ะเนสนะคะนิสาชนจาก AF9 ค่ะ
ครับผม มาทางด้านของบิ๊กจ้าบ้างครับผม
เชิญเลยครับน้อง
สวัสดีค่ะ หนิมคนึงพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนณัฐชาจาก AF6 ค่ะ
สวัสดีครับโฟกัสกิติคุณจาก AF12 ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีหลายคนนะครับก็คงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราชวนศิลปินจาก I AM จาก True Fantasia มาร่วมงานกัน เพราะว่าหลายคนก็ร่วมงานกับช่อง 3 อยู่แล้ว อย่างนนท์ก็เกิดจาก The Voice นะครับเอมนี่ก็กำลังมีละครกับช่อง 3 ถ่ายจบไปยังครับ
ใช่ค่ะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่าจะ on air เร็วๆนี้ให้ได้ชมกันค่ะ
ครับ ชื่อเรื่อง
บ่วงหงส์ค่ะ
บ่วงหงส์นะครับ
ค่ะ
ก็เร็วๆนี้คอยติดตาม แต่วันนี้ทั้งหมดมารวมกันเพื่อที่จะถ่ายทอดบทเพลงที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี
ค่ะ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เริ่มจากของทางต้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
นนท์ครับ
นนท์ครับนนท์รู้สึกไงครับ
นนท์ครับ ก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากที่
ครับ
อาชีพของเราเองได้มีโอกาสร้องบทเพลงที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านก็รู้สึกสำนึกอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากมีหลายๆคนที่ ร้องได้ก็พยายามร้องใครที่ร้องไม่ได้ก็พยายามโบกไม้โบกมือซึ่งก็ต้องบอกเราก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณนนท์ด้วยเช่นเดียวกันครับน้องๆจาก True Fantasia เหมือนกัน โอกาสที่เราจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดบทเพลงที่สำคัญแบบนี้ และพวกเราร่วมแรงร่วมใจแสดงออกถึงความสามัคคีด้วย ร่วมมือกันร้องอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
จริงๆก็ทุกครั้งที่พวกเราได้ร่วมร้องเพลงที่เกี่ยวกับพระองค์นะคะ ก็จะมีความขนลุกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็
ครับ
บางครั้งนี่แทบจะกลั้นน้ำตาไม่ได้นะคะเพราะว่าด้วยเนื้อหาของเพลงนี่
ครับ
เราตั้งใจที่จะแต่งเพื่อที่จะให้ทุกคนระลึกถึง ความดีของพระองค์ที่ได้ทำไว้ให้กับปวงชนชาวไทยทุกคนจริงๆ รวมไปถึงครั้งนี้ด้วย แต่รู้สึกมีความอบอุ่นเข้ามาแทนที่ เพราะว่าชาวบางเสร่น่ารักมากจริงๆ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ ที่ต้อนรับพวกเรา True Fantasia แล้วก็ I Am อย่างดีมากๆจริงๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับผม แต่ละคนก็คงจะมีความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและความประทับใจที่แตกต่างกันนะครับ อยากฟังแต่ละคนที่มีความรู้สึกในใจของตัวเองที่อยากบอกกับพี่น้องชาวบางเสร่ครับ เริ่มต้นจาก ทางพี่จ๊ะดีไหมครับโฟกัสครับ
โฟกัสนะครับ ครับผมก็ ที่อยากจะบอกนะครับผมก็คือสิ่งที่พ่อพระองค์ท่านทำเนี่ยครับผมมันคือเราพูดยังไงมันก็ไม่หมดครับมันเยอะมากๆแล้วก็คืออยากให้ คนไทยทุกคนครับผมเดินตามรอยพ่อเดินตามสิ่งที่พ่อวางไว้ให้ครับผมเชื่อว่าพระองค์คือคิดแล้วทำแล้วแล้วก็ถึงมาบอกพวกเราก็อยากจะให้เดินตามรอยพ่อครับเป็นคนดีครับผม
ขอบคุณครับครับ
ค่ะแอนนะคะก็ขอฝากให้ทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกคนจำความรู้สึกวันนั้นที่เราได้สูญเสียพระองค์ท่านไปว่าเราเสียใจมากแค่ไหนและเรารู้สึกเหมือนหมดแรงขาอ่อนแรงมากแค่ไหน ให้จำความรู้สึกนั้นไว้ในทุกๆวัน แล้วก็ ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะจะเป็นพลังให้กับเราได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้เรานิดเดียวเองกับการสูญเสียคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นใครที่มีคนที่รักอยู่ข้างๆนะคะ ก็อยากให้แสดงความรักต่อกันแบบอย่าเขินอาย แล้วก็เชื่อว่าพระองค์คงมองลงมาจากข้างบนดูประชาชนชาวไทยรักกันแล้วก็สามัคคีกันแบบนี้ ก็ฝากให้จดจำความรู้สึกนั้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพลังความสามัคคีแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับแอนครับ
ครับ หนิมล่ะครับ
ก็เป็นหนิมนะคะก็สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงทำไว้ให้กับพวกเราชาวไทยนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้นอย่างหนิมเองเป็นคนเชียงรายที่พระองค์ท่านทรงเปลี่ยนแปลงก็คือไร่ฝิ่น เป็นโครงการใหญ่ของพระองค์ท่านเลยคือ
ครับ
นึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่าถ้าทุกวันนี้พระองค์ท่านไม่เปลี่ยนแปลงไร่ฝิ่นมาเป็น พืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นประเทศเราจะเป็นยังไงเราอาจจะแบบ เมาหลงมัวเมากันกับ สิ่งเหล่านั้นก็ต้องบอกว่าพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณกับพวกเรามากๆค่ะรักพระองค์ท่านให้มากๆนะคะ
ขอบคุณครับหนิมครับเนสครับ
สำหรับตัวเนสเองก็อาจจะเป็นตัวแทนของเยาวชนรุ่นใหม่ละกันอาจจะยังไม่ทันในช่วงที่ท่านทรงงาน แต่ว่าเราก็ได้เห็นพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ท่านได้ส่งไว้แล้วก็ให้เด็กน้อยแล้วก็เยาวชนรุ่นหลังได้สืบต่อไป วันนี้เยาวชนเยอะมากเลยนะคะพี่เนสก็อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนรวมถึงผู้ปกครองด้วยละกันนะคะ ให้ดูแลลูกหลานของท่านให้ดี แล้วก็น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะคะน้องๆค่ะโอเคไหมคะ
ขอบคุณครับเนสครับครับเอมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับเอมนะคะ อย่างที่ทุกคนพูดไปพระองค์ท่านทรงทำอะไรมากมายไว้กับประชาชนชาวไทยนะคะ ก็เดินตามรอยเท้าของท่านนะคะ และที่สำคัญเอมเชื่อว่าทุกๆคนในนี้มีท่านอยู่ในใจเสมออยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอมครับต้นครับ
ครับต้นเองก็ เราก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านมากแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร้องเพลงเทิดพระเกียรติให้ท่านนะครับแล้วก็อยากจะขอฝากพระราชดำรัสของท่านไว้ด้วยแล้วกันหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอันนั้นเราก็ทำกันต่อไปแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้นฟังมาแล้วชอบมากเลยนะครับพระองค์ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า อนาคตบางอย่างเนี่ย เราทำนายได้ครับคือเราไม่จำเป็นต้องมียานวิเศษหรืออะไรเลย แต่มีอยู่อย่างเดียวที่เราทำนายได้ก็คือถ้าเกิดเราทำความดีเราเป็นคนดีแน่นอนว่าในอนาคตเราจะได้สิ่งดีๆตอบแทนแน่นอนอันนี้ก็อยากฝากทุกคนไว้ครับ
พูดดีมากเลยครับขอบคุณครับต้นครับนนท์
ขอบคุณครับ
ก็
ครับ
ตามที่พี่ๆเขาพูดไปเลยครับ ก็ ค่อนข้างจะเยอะมากสังเกตว่าเราพูดเท่าไหร่ก็พูดไม่หมด
ครับ
นะครับส่วนตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าผมเชื่อว่าทุกคนรู้แหละว่าสิ่งที่ดีคืออะไร
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีคืออะไรนะครับทำสิ่งที่ดีเยอะๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะออกผลแค่นิดเดียว
ครับ
ต้องใช้ความหมั่นเพียรมากมายนะครับแล้วก็ออกผลเพียงแค่นิดเดียวแต่ถ้าทำกันหลายๆคนผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาประเทศชาติรวมไปถึงตัวพวกเราเองทุกคนต่อไปนะครับผม
ครับ ครับอย่างที่นนท์พูดไว้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมนำไมค์ไปให้กับคุณผู้ชมทุกคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนจะสามารถพูดถึง ความรู้สึกความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเรามีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทุกๆคนอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าความรู้สึกที่พวกเรารักพระองค์อยู่ในใจของพวกเราตลอดไปและสิ่งที่พวกเราจะทำนั่นก็คือการทำความดีถวายพระองค์ท่านเริ่มจากที่นี่และทุกๆจังหวัดของประเทศไทย ซึ่งผมเชื่อว่าพระองค์ก็จะ ดูพวกเราตลอดไปเช่นเดียวกันนะครับความอัจฉริยภาพของพระองค์ในเรื่องของกีฬาพี่วิกจ้าเองก็คงจะ อยู่ในใจเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
ทุกด้านเลยครับ คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็น เรียกว่าพระมหากษัตริย์นักกีฬา
ครับ
เป็นอัครศิลปินในด้านของศิลปินนี่พระองค์ท่านก็ทรงโปรดปรานเครื่องดนตรีหลายชนิดเหลือเกินนะครับพระองค์ท่านแสดงเห็นถึงพระอัจฉริยภาพในทุกๆด้านซึ่งพวกเราทุกคนไม่มีใครที่จะสามารถทำได้หรือเก่งได้ทุกอย่างเท่าพระองค์ท่านแต่พระองค์ท่านสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเลือก อาจจะใช้คำว่าเลียนแบบหรือเดินรอยตาม เท้าของพระองค์ท่านแบบใดแบบหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะสมกับตัวเรา นั่นจะทำให้ชีวิตของคุณดีแน่นอนครับ
ครับผมวันนี้อยากจะขอบคุณศิลปินของทาง True Fantasia ทุกท่านรวมถึง I AM ด้วยนะครับก็จะไปฝากผลงานกันสักเล็กน้อยครับมาคนเดียวเลย I AM ครับ I AM ยังมีคนอื่นอีกถูกไหมครับ
มีครับยังมีพี่อีกหลายคนเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากค่ายไปด้วยแล้วก็ผลงานก็ตอนนี้ก็จะมีพ่อโคหัวป่าครับทางช่อง3ครับ
ครับผม ครับ ครับผมพระนนท์เป็นคนร้องบทเพลง
กับเพลงรักกลมกล่อมใช่ครับผมเป็นคนร้องเองนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วนี้จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองครับ
ครับ
ปลายเดือนมีนานี้จะได้ฟังกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับผลงานอนาคตที่กำลังจะตามมาคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ETC นะครับที่จะเกิดขึ้นเร็วนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ครับผมจะคอยติดตามผลงานนะครับครับครับเชิญครับต้นครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้ต้นก็มีเพลงประกอบซีรีส์นะครับชื่อเพลงว่าเธอผู้เดียวนะครับประกอบซีรีส์เรื่องกลรักเกมมายายังไงฝากทุกท่านไว้ด้วยแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองออกมาเหมือนกันหลังจากที่ปล่อยเพลงรู้ยังมาปีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงใหม่กันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
นานไปแล้วเนาะปีนึงแล้วครับผมเอฟนะครับ
ใช่
เช่นเดียวกันนะคะจะมีซิงเกิลเดี่ยวให้ได้ฟังกันค่ะก็แล้วก็มีละครทางช่อง3นะคะเรื่องบ่วงหงส์น่าจะได้ชมประมาณมีนาคมค่ะ
บ่วงหงส์นะครับครับผม
ใช่ค่ะบ่วงหงส์ค่ะ
ครับเนสครับ
ค่ะของเนสก็มีละครเรื่องสงครามเพลงค่ะทางช่อง3เหมือนกันนะคะก็จะ on air ต้นมีนาค่ะทางช่อง3 28ช่อง28นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสงครามเพลงค่ะ
ครับผม น่าดูทั้งนั้นเลยนะฮะครับผม
ค่ะ
นิ่มเลยครับ
ครับนะครับ
ค่ะของหนิมก็เป็นซิงเกิลที่นำมา cover ใหม่ค่ะ ชื่อเพลงบุญบันดาลค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลง ชวนกันทำบุญ ฟังแล้วให้ความรู้สึกบวกๆฝากฟังกันด้วยนะคะ บุญบันดาลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ปีนี้จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองนะคะ หลังจากที่ปล่อยเพลงแก้บนมาปีหนึ่งแล้วนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแอนครับ
ครับแอนครับ
ค่ะแอนนะคะก็ฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะคะ ชื่อว่าตกมานะคะ เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่สนุกมากๆ
ตกเลยนะฮะ
ตกมา
ตกไหมตกไหมใช่ไหม
เป็นเพลงที่สนุกมากๆจริงๆค่ะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะน้องๆนี่อาจจะเต้นได้สนุกสนานทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีผลงานพิธีกรทางด้านช่องต่างๆนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันค่ะ
ครับผม
ครับโฟกัสครับ
ครับผมก็ฝากเพลงนะครับผมเพิ่งปล่อยมาเพลงใจเห็นใจนะครับเป็นเพลงความหมายดีๆนะครับผมซึ่งมีโอกาสพิเศษได้ร้องร่วมกับผู้พิการทางสายตาซึ่งเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับผม
ดีเลยครับ
ก็เนื้อหาของเพลงเป็นแบบจังหวะสามช่าสนุกๆครับผมก็อยากให้ไปลองฟังกันครับใจเห็นใจครับผมแล้วก็ฝากเพลงรวมพวกเราด้วยนะฮะมรดกพ่อมรดกไทยนะครับผม
ค่ะเพิ่งปล่อยออกมาเป็นลูกทุ่งแท้ๆเลยนะคะมีร้องด้วยกัน7คนด้วยกันกับลูกทุ่งแฟนเทเชียฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ เยี่ยมมากเลยครับเมื่อสักครู่เราได้รับฟังแล้วเราจะคอยติดตามผลงานของน้องๆทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยครับนนท์นะครับต้นนะครับเอมครับเนสครับแอนครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ I Am และ True Fantasia นะครับศิลปินทั้งหมดครับ
ครับผมคร
ขอบัคุณค่ะ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ นอกเหนือจากศิลปินจาก
ครับ